สวัสดีครับผมบีโกดไอเคบอมบีนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็พี่จะมาโชว์ skill ผลแสงที่ถูกปรับมาใหม่แล้วก็ถูก rework มาทั้ง V หนึ่ง แล้วก็ V สอง เลยนะ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวพี่ก็เอาผลแสงมาใช้ก่อน นี่เป็นไง การถือโคตรเฟี้ยวมาดูการโจมตีปกติกันก่อนเลยดีกว่านะ เพราะว่าผลแสงเนี่ยมันมีดาบให้นะ เอาไว้ฟาร์ม mastery ง่ายๆนะ นี่คือการโจมตีปกตินะ อ่าเป็นครั้งที่สี่จะเป็นการทีมนะดูทีม อืมเพื่อความแน่ใจ ส่วน skill Z เป็นการชาร์จเตะแบบนี้อ๋อค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะ ต่อไปก็ skill X Barrage of Light เป็นการยิงแสงกิ๊กกิ้วรัวๆแบบนี้นะ เอาไว้กดแช่ ส่วน skill สี่ก็จะเป็นการ วาร์ปไปเตะ นะ รู้สึกเหมือนจะล็อกเป้าด้วยนะ แล้วก็ส่วน skill V นี่ก็ค่อนข้างเท่เลยนะ เป็นวงแสงลงตรงพื้นนะ แล้วก็ปล่อยลงมาตามวง ส่วน skill สุดท้ายก็เป็น skill บินนะ เป็นแบบนี้ถูกปรับมาให้เป็นแบบนี้นะ ค่อนข้างสวยเลยนะ งอ ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของ V สอง เลยนะ ดีกว่านะก็คืออ่าไปดู skill ของ ผลแสง Awake นะ เดี๋ยวพี่ขอไปเอามาก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้พี่ก็เอามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ผลแสง Awake นะก็ การโจมตีปกติก็เหมือนเดิมนะ ส่วนมาดูที่ skill Z ดีกว่า skill Z จะเป็นการชาร์จ สามครั้งนะก็ยิงออกไปสามดอกนะเป็นธนู ส่วน skill X ก็จะเป็นการกดแช่ เหมือนล่างหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นดาบลงลงมานะ ปล่อยลงมาอ่าประมาณนั้น ส่วน skill C เนี่ยพี่บอกเลยว่าโคตรเท่ดูนะฮึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูแล้วก็ combo ก็เตะลงไปแบบโคตรเฟี้ยว ส่วน skill V Wrath of God นี่ก็เหมือนร่างแรกนะ แต่เหมือนจะวงใหญ่กว่าและแรงกว่านะ เห็นไหม อุ้ย โคตรอันตราย ส่วน skill F skill บินก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่า นี้ก็จะหักไปหักมานะ อ๋อ นี่ก็ แค่นี้แหละ น่าจะแค่นี้แหละ การปรับมาของผลแสงใหม่ถือว่าค่อนข้าง เฟี้ยวโคตรจะสวยนะถ้าพี่เอาไป พี วี พี นี้ก็ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะ พี่คิดว่านะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็พี่มี Discord ของตัวเอง สามารถเข้ากันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะสำหรับวันนี้ผมบีโกดเอเคบอมบีต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ